รายการพบสถาปนิกผมวิชัย จิตต์เสรี ซีรีส์นี้นะฮะสำคัญมากผมทำพิเศษขึ้นมาเพื่อผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทั่วประเทศนะฮะผมในนามของสถาปนิกคนหนึ่งซึ่งพอมีประสบการณ์บ้างก็เลยอยากจะช่วยสังคมในแง่ที่ว่าหลังน้ำท่วมแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะซ่อมแซมบ้านเองได้หรือคุยกับผู้รับเหมาก็ได้ถูกประเด็นแล้วก็ไม่โดนเขาหลอกนะฮะ วันนี้ผมมาเริ่มที่โครงสร้างก่อนนะฮะโครงสร้างเนี่ยสำคัญมากนะฮะเวลาน้ำท่วมแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเกิดดินเนี่ยหายไปหมดเลยนะฮะหายไปหมดเลยเนี่ยเห็นเข็มเลยเนี่ยตัวนี้ซีเรียสมากนะฮะต้องดูว่ามันจะเกิดรอยร้าวต่างๆนะฮะพวก เสาและคานเนี่ยพวกนี้เพราะเดิมเนี่ยดินเนี่ยมันช่วยรับน้ำหนักตัวพื้น เพราะส่วนใหญ่ต่างจังหวัดเนี่ยนะพื้นเนี่ยจะเป็น รับน้ำหนักบนดินถ้าดินหายไปแล้วเนี่ย มันจะร้าวแล้ว นะฮะพวกนี้ก็สำคัญนะฮะเพราะว่าไม่มีดินมาช่วยจับพวกฐานรากมันก็จะเซไปเซมาตัวนี้ถ้าเกิดร้าวเนี่ยต้องปรึกษาวิศวกรโดยด่วนเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดน้ำท่วมนานๆเนี่ยเวลาคอนกรีตเนี่ย มันมีรอยร้าวมันก็จะเข้าน้ำจะเข้าไปข้างในนะฮะแล้วมันก็จะโดนพวกเหล็กเสริมพวกนี้เราก็จะเห็นเป็นคราบสนิมออกมาตัวนี้ถ้าเกิดห่างสัก 2-3 มิลไม่เป็นไรแต่ถ้าครึ่งเซนอะไรอย่างนี้อันนี้ซีเรียสก็ควรจะปรึกษาวิศวกรด้วยนะฮะฝากท่านผู้ชมตามซีรีส์นี้นะฮะอันนี้สำคัญมากนะฮะจะมีอีกประมาณ10 กว่าตอนนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผม ลาไปก่อนนะครับ